5 ประโยชน์ดีๆ ที่มีในน้ำมะนาวค่ะ ทุกบ้านทุกครัวเรือนต้องมีการใช้มะนาวกันเป็นเรื่องปกติในการปรุงอาหารใช่ไหมคะ เรายังมีประโยชน์ดีๆ อีกมากมายของมะนาวมาเล่าสู่กันฟังนะคะ ข้อที่ 1 เลยค่ะ น้ำมะนาวบวกน้ำอุ่นนะคะ ดื่มหลังจากตื่นนอนช่วยให้ระบบขับถ่ายเป็นไปอย่างดีนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่ขับถ่ายลำบากนะคะ ท้องผูกนะคะ ลองดื่มน้ำอุ่นผสมน้ำมะนาวดูหลังจากตื่นนอนนะคะ จะช่วยได้อย่างดีเลยค่ะ 2 นะคะ การดื่มน้ำมะนาวบวกน้ำผึ้งจะช่วยลดอาการเจ็บคอนะคะ หรืออาการอักเสบที่คอได้นะคะ เพราะน้ำผึ้งมีฤทธิ์ในการฆ่าเชื้อโรคด้วยนะคะ แล้วก็จะทำให้เราเนี่ยชุ่ม อย่างที่ 3 ค่ะ ลดอาการปวดศีรษะนะคะ อย่างที่เขาแชร์กันว่าดื่มมะนาวพร้อมกับคาเฟอีนนะคะ จะช่วยให้ลดปวดศีรษะ แต่คุณหมอบอกว่าไม่จำเป็นต้องดื่มคาเฟอีนก็ได้ค่ะ เพราะคาเฟอีนถ้าดื่มยิ่งตอนปวดหัวจะยิ่งทำให้เราปวดหัวมากขึ้น ดื่มน้ำมะนาวอุ่นๆ จะช่วยได้แล้วนะคะค่ะ และข้อ 4 ค่ะ ลดความเสี่ยงเกิดการเป็นหวัดนะคะ ยิ่งช่วงนี้ฝนตกบ่อย อาจจะเป็นหวัดได้ ดื่มน้ำมะนาวบ่อยๆ ทุกวันจะช่วยได้นะคะค่ะ และข้อ 5 ค่ะ เป็นตัวที่ช่วยเพิ่มภูมิให้กับร่างกายเรานะคะ อย่างเช่นลดอาการนะคะ เลือดออกตามไรฟัน ลดสาเหตุที่ทำให้หลอดเลือดเราเปราะนะคะ ก็จะทำให้หลอดเลือดเราแข็งแรง ลดความเสี่ยงในการเกิดหลอดเลือดหัวใจตีบได้ด้วยนะคะ 5 ประโยชน์ดีๆนะคะ เรามาดื่มน้ำมะนาวกันทุกวันดีกว่านะคะ เพื่อสุขภาพที่ดีของเรา เพราะน้ำมะนาววิตามินซีสูงมากเลย